เนสกาแฟโปรเทคโปรสลิม
หลังจากที่ หก ผู้เข้าร่วมแคมเปญนะคะกับ New You กับ Pro Sim แล้วก็ Choco Chef ซีซั่นสามเนี่ย เมื่อวานนี้เขาได้เล่นเกมทายแคลอรี่อาหารว่าจานไหนเนี่ยจะมีปริมาณแคลอรี่น้อยกว่ากัน
อืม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 
ซึ่งวันนี้นะคะต้องบอกว่าทั้ง หก ท่านเนี่ยก็ยังอยู่ที่ภูเก็ต แล้วก็มีกิจกรรมมีภารกิจเหมือนเดิม แต่ว่าเกมที่เขาต้องเล่นวันนี้นะคะ ก็คือหลังชนกันเสิร์ฟน้ำหลังชนกันเสิร์ฟน้ำฟังดูเหมือนง่าย
ฮะ
แต่ไปดูภาพกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเคครับทุกคนต้อนรับสู่การออกกำลังกายตอนเช้าวันนี้นะครับบรรยากาศเช้านี้ดีมากขอให้ทุกคนดูธรรมะทแมงกันหน่อยนะครับก็จะมาออกกำลังกายโดยใช้อุปกรณ์ใกล้ตัว สำหรับแค่เก้าอี้ตัวเดียวเท่านี้นะครับเราก็สามารถบริหารได้ทุกส่วนของร่างกายอยากให้ทุกคนคิดเสมอว่าเราไม่จำเป็นต้องเข้ายิมนะครับเสียเงินไม่ใช่แพงๆเราสามารถประยุกต์ใช้กับสิ่งที่เรามีที่บ้านเนี่ยแหละครับ ภารกิจที่สองของเรานะครับเรียกว่าภารกิจหลังอุ้มบอลนะครับ สำหรับภารกิจหลังประคองบอลเนี่ยนะครับการที่เราต้องใช้หลังของเราประคองบอลเข้ามาทำให้ลูกบอลไม่ตกในการใช้กล้ามท้องนะครับกล้ามลำตัวเพื่อจะใช้ประคองและการที่เราต้องใช้ขาเนี่ยขยับเข้ามาด้วยมันก็ทำให้เราได้ออกกำลังกายกล้ามขาด้วยพร้อมระยะทางที่เราไปกลับเนี่ยครับมันก็จะเป็นการบริหารหัวใจไปด้วยสรุปเราได้สามอย่างนะครับขาลำตัวแล้วก็บริหารหัวใจด้วยนะครับ สำหรับภารกิจที่สามของเราวันนี้นะครับเรียกว่าภารกิจยืดเสิร์ฟน้ำนะครับ สำหรับภารกิจเมื่อกี้นะครับสิ่งที่เราได้รับในการออกกำลังกายก็คือกล้ามท้องนะครับสังเกตไหมตอนที่เราเก่งพยายามไม่ให้เขาดึงเราเนี่ยกล้ามท้องเราจะแข็งมากแล้วคนที่ดึงเนี่ยครับจะได้ออกกำลังกายขามากเพราะฉะนั้นเราจะได้ขากับกล้ามท้องนะครับ
ภารกิจต่อไปนะคะ เราจะไปทำกิจกรรมกันที่เกาะเฮค่ะ
นั่นนะครับคือไฮไลท์ของอาทิตย์หน้าเรามาดูกันว่าหกสาว New You กับโปรเซมแล้วก็ช็อกโกเชฟเนี่ยเขาจะต้องเจออะไรกันบ้างนี่เราเดินทางมาสู่ซีซั่นสามกันแล้วนะฮะแต่รับรองว่าสนุกแน่นอน
ค่ะ
นอกจากนี้ท่านผู้ชมยังสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของสาวๆ New You พร้อมได้ความรู้ดีๆ แล้วก็ทิปนะฮะในการลดน้ำหนัก และดูแลสุขภาพที่จะช่วยเปลี่ยนคุณให้เป็นคนใหม่ พร้อมกับสาวๆ New You ได้ที่ Facebook นะครับโปรสลิมแล้วก็ช็อกโกเชฟฮะแน่นอนครับ ขอบคุณครับโปรสลิมแล้วก็ช็อกโกเชฟสำหรับโครงการดีๆ อย่างนี้ด้วยฮะ